ปัญหาในการปลูกคะน้านะคะ นอกจากจะโดนโรครบกวนแล้วเนี่ย อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเป็นของคู่กันเลยก็คือตัวหนอนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนใยผักกระทู้หอม หรือว่ากระทู้ผักนะคะ ก็จะมาลงกัดกินใบพืชของเรากันค่ะ แต่อย่างที่เห็นในแปลงเนี้ยที่เห็นใบสวยงามแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหนอนมาลงนะคะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยดีๆในการกำจัดหนอนกันค่ะ ตัวช่วยในการกำจัดหนอนในแปลงคะน้านะคะ ก็คือ TAB BTA นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะคือเชื้อแบคทีเรีย Bacillus thuringiensis ค่ะ สายพันธุ์ไอซวายนะคะ ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้จะช่วยกำจัดหนอนได้หลายหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนใยผัก กระทู้ผัก กระทู้หอม หรือว่าหนอนเจาะสมอฝ้ายก็ใช้ได้นะคะ ซึ่งวิธีการใช้อย่างเวลาควบคุมในแปลงคะน้าเนี่ยค่ะ เวลาเราเจอหนอนแบบว่าเป็นร่องรอยเล็กๆอ่ะเราก็ต้องรีบฉีดพ่นแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนคะน้าจะใหญ่ขนาดนี้ต้นมันก็ยังเล็กอยู่เนาะมันก็จะยังสามารถมองเห็นได้ พอเราเจอน้อยๆเนี่ยเรารีบฉีดพ่นก่อน ถ้ามันยังไม่ระบาดอะค่ะ ก็อาจจะฉีดพ่นทุกๆ 7 วัน แต่ถ้าเริ่มเห็นเยอะๆเนี่ยเราควรฉีดพ่นอยู่ที่ 3-5 วันค่ะ แล้วก็สังเกตร่องรอยการทำลายของหนอนค่ะว่าใบยังมีรอยเพิ่มไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเพิ่มความถี่ในการฉีดพ่น แต่ถ้าเราไม่ได้พบไม่ได้อะไรแล้วเนี่ยเราก็ฉีดไว้เพื่อความอุ่นใจว่าโอเค มันจะไม่เกิดขึ้นนะทุกๆ 7 วันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้มันจะทำงานโดยการที่หนอนนะคะมันจะกินเชื้อตัวนี้เข้าไป แล้วก็ค่อยๆหยุดกินอาหาร แล้วก็จะตายภายในประมาณ 1-3 วันค่ะ อัตราการใช้ TAB BTA นะคะ จะอยู่ที่ 80 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ และอีกหนึ่งข้อที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ คือการใช้ร่วมกับสารจับใบค่ะ สารจับใบเบนดิกเนี่ยจะช่วยให้ตัว TAB BTA อะค่ะเกาะติดบนใบพืชได้ดียิ่งขึ้น แล้วเวลาฉีดพ่นนะคะ ควรฉีดพ่นทั้งบนใบและใต้ใบค่ะ เพราะว่าเวลาหนอนเข้าทำลายเนี่ยอาจจะอยู่บริเวณใต้ใบหรือบริเวณโคนต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ทั่วถึงค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการกำจัดหนอนในแปลงคะน้าแบบที่ไม่ใช้สารเคมีนะคะ หากเกษตรกรท่านไหนอยากนำวิธีของเราไปใช้ก็ได้เลยนะคะคะน้าจะได้มีใบสวยแบบแปลงนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเจอหนอนให้นึกถึง TAB BTA ค่ะ